สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ แล้วก็น้องพรนะคะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาที่สมุทรสงครามค่ะ มานอนกันที่อัมพวาน่านอนนะคะ ก็ ที่นี่ใกล้ตลาดน้ำมาก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าที่พักที่นี่น่านอนขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้ามาข้างในเลยค่ะ แต่เราแอบบอกนะว่าที่นี่ที่จอดรถค่อนข้างจะปลอดภัยนะเพราะเพื่อนๆเลี้ยวเข้ามาก็จะเจอที่จอดรถเลย เพื่อนๆขับรถมานี่คือแบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเลย เมื่อเราเดินขึ้นมาเราก็จะเจอล็อบบี้ ซึ่งที่นี่ก็ล็อบบี้จะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีโซนนั่งเล่นด้านขวา ส่วนด้านซ้ายจะเป็นห้องอาหารเช้า ที่นี่นะคะหันไปเห็นได้ว่าจะมีจักรยาน ให้เพื่อนๆยืมได้ใช่
มีจักรยานให้ยืมนะ
ใช่ค่ะจักรยานให้ยืม
ที่นี้จักรยานยืมขี่ได้
ใช่บางคนก็อาจจะปั่นไปที่ตลาดน้ำเนาะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถมาเล่นได้เลย แล้วก็จะมีแบบว่าที่พัก เอ้ยไม่ใช่พูดผิดค่ะ ก็จะมีแบบว่าที่นั่งให้เพื่อนๆนะคะทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลย ห้องที่ติดกับตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องสปา เนาะที่บอกว่าที่นี่มีนวดสปาด้วย
มาเล่นกันไหม
ฮะ
เดี๋ยวแม่เล่นกับพอสิ
ไหนไหนไหนหูกิจกรรม
สวัสดีครับสวัสดีครับ หลวงพ่อครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นลิฟต์นะคะมาถึงชั้น 3 แล้วที่นี่นะ น่าจะมีกี่ชั้นเนี่ย
สี่
มันจะมี 4 ชั้นนะคะ แต่ว่าเราอยู่ชั้น 3 กันนะคะ ซึ่งการตกแต่งแต่ละชั้นก็คือจะมีสไตล์แบบว่าให้เพื่อนๆนั่งเล่นกันชิลๆตรงนี้ได้ เหรอ5นี่พอบอก5
ห้าเป็น rooftop ไง
อ๋อใช่ใช่เป็นร้านอาหาร
ใช
ใช่แล้วคือสี่แล้วแล้วคือห้าแล้วก็มันมีดาดฟ้า
่
อ๋อโอเค ก็คือเดี๋ยวเราทานข้าวที่ชั้น 5 นะคะ ถ้าจะทานอาหารเย็นเนาะห้องเรานี่คือเข้ามาก็จะเจอเลย อันนี้เป็นคีย์การ์ด
มีป้ายด้วยเห็นไหมเห็นมีป้าย 307
ใช่ใช่อุ้ยเก๋นะ
1307
ใช่ อันนี้คีย์การ์ดนะคะเพื่อนๆแตะคีย์การ์ดเบาๆนะคะ ก็สามารถเข้าได้แล้วค่ะ นี่เลยเป็นบรรยากาศแป๊บก็วันนี้ในห้องที่เราจองมานะคะ ก็จะเป็นห้อง เตียงเดี่ยว ซึ่งเป็นเตียงใหญ่นะคะ ซึ่งบรรยากาศของห้องที่เข้ามาคือเพื่อนๆก็จะเดินตรงเข้ามาก็จะมีเตียงนะคะ เตียงอันนี้นี่เตียงใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะมีทีวี มีโซฟานะคะ แล้วก็เมื่อเพื่อนๆเข้ามาเพื่อนๆอาจจะเอ๊ะทำไมที่นี่มีอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออ่างล้างหน้านะคะ ก็คือค่อนข้างจะสะดวกสบาย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าปลั๊กให้ด้วยนะคะ แล้วก็เรามาดูในห้องน้ำกัน ในห้องน้ำนะคะก็จะแยกในส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ที่เป็นของ shower ไว้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ shower ก็จะมี 2 ส่วนนะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าฝักบัว แล้วก็จะเป็นตัว shower ข้างบนนะคะ ในห้องนี้จะมีผ้าขนหนูผืนใหญ่ให้ 2 ผืนนะคะ แล้วก็ผืนเล็กอีก 2 ผืนหากเพื่อนๆมี น้องๆนะคะ ที่อายุเกิน 7 ขวบขึ้นไปก็สามารถแจ้งเขาได้นะคะ เขาก็จะมีแบบว่าบริการให้เหมือนกัน แล้วก็แต่อาจจะมีแบบว่าค่าอาหารเช้าเพิ่มอีกแค่ 200 บาทเองนะคะ นี่เลยค่ะ เตียงใหญ่ไหมเตียงใหญ่มาก เมื่อเพื่อนๆออกมาจากห้องน้ำนะคะ ก็จะเจอนี่เลยค่ะตู้เสื้อผ้า ซึ่งตู้เสื้อผ้าที่นี่จะกิ๊บเก๋ก็คือไม่มีประตูนี่ แล้วก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นไดร์เป่าผมค่ะ มีตู้เซฟอันน้อยให้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ให้ด้วยเผื่อเวลาเพื่อนๆออกไปแล้วคือจะเจอฝนที่นี่ก็จะมีร่มให้บริการค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ รองเท้าที่ใส่ในห้องนอนก็จะมีได้ถึง2คู่เลยทีเดียว แต่ที่นี่นิ่มมาก การันตีจากว่าน้องพอเข้ามาแล้วน้องพอชอบนะคะ ก็ในห้องค่อนข้างจะโอเค เพราะว่ามีโซฟานอนได้ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็นอกจากว่าจะมีตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็ยังมี Wi-Fi รองรับได้เลยเน็ตที่นี่ก็แรงมากเลยทีเดียวนะคะ ข้างนอกก็จะมี โต๊ะให้เพื่อนๆนั่งชมวิวของอัมพวาได้เหมือนกันนะคะ ก็วันนี้เรามาเนาะเป็นเดือนตุลาคมก็จะเป็นช่วงของฤดูฝนก็อาจจะมีฝนบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราว่าเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูตลาดน้ำอัมพวาในส่วนของวันธรรมดาดูนะว่าไม่รู้วันธรรมดาเขาจะมีอะไรขายบ้างเนาะเดี๋ยวเราจะลองไปดูกัน แต่ว่าเมื่อกี้ถามน้องๆค่ะ น้องๆบอกว่า น้อยน้อยมากน้อยมากนะคะ ถ้าอยากจะมาเจอจริงๆ ก็คือจะแนะนำเป็นช่วงวันหยุด เช่น วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลอดเลยค่ะ เจนนี่นะคะก็ให้เพื่อนๆเห็นในห้องคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าห้องอาหารที่นี่เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะมาดูว่าพรุ่งนี้เจนนี่จะตื่นเร็วหรือเปล่า เพราะว่าที่นี่นะคะ มีบริการบอกว่าให้เราตักบาตรตอนเช้าด้วยนี่เลยเขาให้คูปองมา เขาบอกว่าตอนเช้านะคะที่หน้าโรงแรมอะค่ะก็จะมีพระมาบิณฑบาตถึง3รูปนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เวลา 6:15 ถึง 6:45 นะคะ ของทุกวันด้วยเช่นกัน ก็เราเอาตัวนี้ค่ะไปแลกเขาก็จะมีชุดตักบาตรให้เรา1ชุดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะว่าอาหารเช้าเป็นอย่างไรเนาะ
เสียงนี้นิ่ง
นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นในช่วงของวันธรรมดานะ ก็เมื่อกี้ที่โรงแรมก็บอกแล้วว่าวันนี้ร้านจะปิดกันอุ้ยน้ำขึ้นเยอะมาก โอ้น้ำขึ้นเยอะมากเลย คือเมื่อก่อนเวลาเราเดินอ่ะ เราจะเดินตรงนู้นเนาะ เราจะเดินฝั่งนู้น เพราะฝั่งนู้นก็จะมีแบบว่าของขายเยอะ นี่เรามาดูดีกว่า เนี่ยน้ำสูงมาก นี่น้ำสูงมาก โอ้โห
โอ้ ดูใจดิ
ใช่ใช่น้ำจะขึ้นมาถึงบันไดแล้วนะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าว่าวันธรรมดาก็อย่างที่บอกคือมันไม่มีเลย มันแทบจะไม่มีร้านไหนเปิดเลย ซึ่งค่อนข้างจะเปิดน้อยมาก แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศในวันธรรมดานะคะ ก็ที่นี่นะคะเพื่อนๆสามารถเดินได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งที่เจนนี่อยู่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งซึ่งฝั่งนู้นอ่ะของจะขายก็เยอะนะ แล้วก็ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆของตลาดน้ำอัมพวาที่ไม่ได้อยู่ตรง ตลาดน้ำซะโดยตรงนะก็คือเป็นรอบๆข้างๆนะก็ถ้าจะสังเกตนะค่อนข้างจะปิดร้านนะซึ่งวันนี้เป็นวันแบบเป็นวันธรรมดานะแล้วก็ไม่ใช่เป็นวันหยุดนะคะตฤกษ์ด้วยก็คิดว่าส่วนใหญ่คนที่เนี่ยเขาน่าจะเปิดร้านในวันที่เป็นวันหยุดกันจริงๆเนาะเพราะขนาดตึกแถวที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาก็ยังแบบว่ายังปิดอะ น้อยมากนะที่จะเปิดถือว่าน้อยมาก
มันเงียบมาก
เงียบมากเงียบมาก
เงียบเหมือนกับว่าไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ใช่แต่ว่าถ้ามาก็คือแนะนำนะคะมาวันหยุดนะคะตฤกษ์หรือไม่ก็เป็นวันทุกวันเสาร์อาทิตย์เนอะแต่ว่าถ้ามาวันธรรมดานี่ก็อาจจะอีก feel หนึ่ง
โรงแรมที่เราพักนี่อยู่ใกล้ตลาดน้ำมากอ่ะ
โอ้ยใกล้มากจะบอกว่า200เมตรนี่ใช่หรือเปล่ารู้สึกเหมือนจะแบบว่า น้อยกว่า200เมตรนะ นี่อเมซอนที่บอกว่าใหญ่ไงข้างในก็จะเป็นโซฟานิ่มๆนะน่านั่งมากหากเพื่อนๆเดินตลาดน้ำเหนื่อยนะคะก็มาพักที่นี่นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะโรงแรมอ่ะเขามีบริการนวดด้วยนะ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเขาจะปิดเร็วหน่อยสักประมาณ คิวสุดท้ายน่าจะเป็น6 โมงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่าจะเปิดดึกวันนี้แล้วก็ที่สำคัญค่ะเพื่อนๆมานะคะก็เหมือนกับว่ามาพักที่อัมพวาน่านอนเขาก็จะมีส่วนลดให้ด้วย
คิดว่าไม่น่าจะดีนะที่ยืนกลางถนนอ่ะ
ไม่น่าจะยืนใช่ค่ะไม่น่าจะเดินอยู่กลางถนนป่ะเราไปดีกว่าน้องพอ
ไม่ยืน
ยืนถูกต้องมันน่ากลัวมากเลย
ไม่น่ายืนนะเพียงใจคนบ้างแม่
ใช่ใช่ใช่อันตรายด้วยไม่ใช่เกรงใจคนอย่างเดียว โอเคอย่างนี้ละก็คือเดี๋ยวอันนี้เราให้เห็นบรรยากาศข้างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเราเดินไปนิดเดียวเราก็จะเจอที่พักของอัมพวาน่านอนแล้วคือแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะมาตลาดน้ำอัมพวานะคะแล้วก็อยากจะนอนสักคืนนึงเนาะเห็นบรรยากาศตอนเย็นของตลาดน้ำอัมพวาก็แนะนำเลยค่ะว่ามา โรงแรมนะคะอัมพวาน่านอนนี่คือไม่ผิดหวังแน่นอนอุ้ย
นี่ อาหารหน้าโรงแรมนะครับ
ใช่ใช่ใช่น่ากินมาก นี่น่ากินมาก ร้านหน้าหม้อดิน สุดยอด เนี่ยเดินมาเห็นปั๊บแป๊บเดียวถึงแล้วเนี่ย เดินแบบ
นี่ครับเราถึงโรงแรมเราแล้วอย่างสวัสดิภาพครับ
ใช่ใช่คือแบบ เร็วมาก
หน้าโรงแรมมีเซเว่นด้วยสะดวกมาก
ใช่สะดวกมากถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกมากเลยนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆแบบขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมาที่นี่อุ๊ยเอ๋ดูตัวนั้นดิ เอ้ยเอ้ย
มีหมานอนครับสบายเชียว
เฮ้ยอันนี้เจ้าของอันนี้เจ้าของ เจ้าถิ่นที่นี่
มันยังไม่ตายใช่ไหม
อย่างนั้นท่านอนอย่างสบายใจของมัน
คุณแม่จะซื้ออะไรเข้าจากเซเว่นก่อนไหม
ไม่ซื้อพอจะซื้ออะไรปะหรือไม่เอา
ไม่
ไม่เอาเนาะ
เกรงใจหมาด้วย
ใจใจหมา
นี่นะครับบรรยากาศโดยรวมของทางร้านกับข้าวกับบาร์นะครับของโรงแรมอัมพวาน่านอน โต๊ะหน้านั่งนะตอนนี้เรามีกันอยู่2โต๊ะมีโต๊ะเราและโต๊ะชาวต่างชาติอยู่อีกโต๊ะหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ outdoor ซึ่ง outdoor นี่จริงๆแล้วเขามีหลังคาที่สามารถเลื่อนปิดได้แต่ว่าถ้าลมแรงๆเนี่ยมันก็จะเลื่อนไม่ได้เหมือนกันเขาก็เลยบอกนั่งข้างในดีกว่าเนาะ นี่บรรยากาศครับ ถ้ามองไปทางด้านโน้นนะจะเป็นตลาดน้ำอัมพวา แล้วฝั่งโน้นก็จะเป็น แม่น้ำแม่กลองนะครับ อืม
ค่ะก็เมนูแรกเรามาแล้วนะ อันนี้คือเป็นต้มกะทิใบชะครามหมูย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากัน นี่เราแอบให้เห็นนี่ช้อนก็จะอยู่ในถุงนี้นะ น่ารักมาก น่ารักมากเลย เราก็
ใบชะครามนี่คือใบเขียวๆนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวขอดูก่อนน่าจะใช่นะ ใช่ใช่ใช่ใบชะครามคือใบเขียวๆ ก็
ไม่เคยกินอ่ะ
เป็นใบๆอ่ะคล้ายกับ ชะอมนะ แต่เราไม่เคยกิน อันนี้คือเป็น เมนูท้องถิ่นนะ
อันนี้หมูผัดกะปิอะไรนั่นใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็เป็นอาหารท้องถิ่นเช่นกันค่ะ เป็นหมูผัดกะปินะคะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นแบบว่าอะไรนะกะปิคลองโคนเนาะเขาจะ ผัดร่วมกับตัวที่เป็น กระเทียมโทนด้วยงั้นเราลองมาชิมนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมโทนนะ แล้วก็อันนี้เป็นหมูผัดกะปิ ลักษณะเขาจะคล้ายๆไอ้นี่นะ
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ใช่คล้ายๆเลยคล้ายๆปลาหมึกผัดไข่เค็มมาก
จะเอาเปลี่ยนจากไข่เค็มเป็นกะปิอย่างนั้น
ใช่ใช่
ดูน่าทานเหมือนกันนะ
หอมนะเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยอร่อยมาก สมแล้วนะที่เป็นเมนู recommend เพื่อนๆถ้ามีโอกาสมาที่โรงแรมนี้นะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ อร่อยมาก
เป็นเขาเรียกเป็นเมนูแนะนำใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเมนูแนะนำมากเลยค่ะ อร่อยมาก อันนี้จะเป็นหมูสดนะ แต่อันนี้จะเป็นหมูย่าง
หมูย่างคนละสไตล์กัน
อืม
ก็คือเป็น ใบชะครามใส่กับหมูย่างอีกทีหนึ่ง
ใช่ แปลกมาก เขาจะเป็นแบบว่า เหมือนคล้ายๆต้มข่านะ เพราะเขาใส่ ข่าลงไปด้วย อืม เนี่ยเห็นเลย เห็นปะใส่ข่า อันนี้อร่อย เป็นเมนู recommend นะคะ ถ้ามาที่โรงแรมนี้นะคะ ต้องสั่งเลยเฮ้ยอร่อยมาก
เออ
อันนี้อร่อยจริง อร่อยมาก
ต้มข่านี่ก็เป็นเมนูโปรดเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่อร่อยสมแล้วที่เป็นอาหารท้องถิ่นของชาวอัมพวานะคะ อร่อยมากจริง
ว้าวนี่ของน้องพอมา
ๆอืม
ไก่ทอดใช่ไหม
อืม
อันนี้ยกให้น้องพอคนเดียวเลย
เดี๋ยวความเลย
คุณแม่อย่าแย่งน้องพอนะ
ไม่เล็กจังเลย
<laughs> อันนี้เป็นน่องเล็ก อร่อยไหมพ่ออร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยมากพ่อการันตี
นะ ว่าไงนะพอ
อร่อย
อร่อยขนาดไหน
อร่อยมากไหมครับ
อร่อย
โอ้
อร่อยจริง
กินไม่เหลือเลย กินไม่แบ่งพ่อเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆนะคะมีโอกาสมาที่นี่ค่ะ ที่โรงแรมอัมพวาน่านอนนะคะ เราได้มาทานอาหารเย็นนะคะ ที่ห้องอาหารกับข้าวกับบาร์นะคะ ก็อยากจะแนะนำเลยว่าห้ามพลาด2เมนูนี้ แล้วก็เมนูนี้น้องพอก็ recommend นะ บอกว่าอันนี้อร่อย
เรายังเหลืออีกเมนูนึงเนี่ย
ใช่ใช่เหลืออีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นยำกุ้งยอดมะพร้าวอ่อน
ยำกุ้งสดมะพร้าวอ่อนเมนูสุดท้ายมาแล้วนะฮะเป็นกุ้งสดมะพร้าวอ่อน
อืม ใช่ค่ะเมนูนี้เป็น อีกเมนูหนึ่งที่ทางเราได้สั่งมานะคะ เราอยากให้ดูกุ้ง ที่นี่เขาใช้เป็น กุ้งแชบ๊วยนะคะ
คือกุ้งตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่กุ้งตัวใหญ่มากคือเป็นกุ้งแชบ๊วย
โอ้ถ้าเพื่อนๆมาทานนะครับ
ใช่
รับรองอิ่มกุ้งแน่ๆเลยนะ
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็จะมีนี่ด้วยค่ะมะพร้าว
มะพร้าวอ่อน
อันนี้ ใช่เป็นมะพร้าวอ่อนเลย ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นยอดมะพร้าวนะ ตอนแรกเราจำชื่อเมนูผิด
อืมใช่ตอนแรกนึกว่าเป็นมะพร้าวแบบเหมือนหน่อไม้อะเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ค่ะที่นี่คือมะพร้าวอ่อนเลย
อันนี้เป็นมะพร้าวอ่อน
อื้อหืออร่อยมาก เรามาชิมตัวกุ้งค่ะกุ้งที่นี่แบบว่าเด้งดึงนะเนี่ย สดอะ เด้งดึงมากขนาดยังไม่กินเข้าไปเลยนะรู้สึกแบบว่าอุ๊ยสดมากว้าวมาก
อร่อยเลยอ่ะ
สมแล้วที่ต้องมากินที่นี่ ที่นี่นะคะอาหารทะเลนะ สดไม่แพ้ที่ไหนเลย
อืม
อือหือ กินมาทุกเมนูอ่ะ อร่อยทุกเมนู
และ
ใช่เพื่อนๆห้ามพลาดนะอร่อยมากอร่อยจริงๆ
อ่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอาหารเช้าที่นี่ว่าจะเป็นแบบไหนจะอลังการหรือจะน้อยนิด
อืม ใช่
แค่ไหนนะฮะสำหรับวันธรรมดา
ไม่หรอก แอบเห็นละไม่น้อยนิดเลย
<laughs> โอเคครับวันคืนนี้ลานอนหลับฝันดีแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
ค่ะค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเช้าแล้ววันนี้ก็บรรยากาศของช่วงหน้าฝนเนาะที่อัมพวา ก็สดชื่นมากเลยค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาที่ห้องอาหารค่ะของโรงแรมอัมพวาน่านอนนะคะตอนเช้าจะมีเมนูอะไรมาบ้างเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า อันดับแรกเลยค่ะเมื่อเพื่อนๆเข้ามาใช่ไหมคะก็จะมีนี่เลยเป็นข้าวสวย นะคะแล้วก็จะมีเมนูอื่นๆด้วยอันนี้ก็จะเป็นผัดหมี่อันนี้ก็จะแนะนำนะคะเป็นผัดหมี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกับข้าวอื่นเช่นพวกผัดผักรวมค่ะน่าทานมาก อันนี้จะเป็นแกงคั่วสับปะรดนะคะก็เป็นแกงโบราณที่หายากใช่เป็นแกงโบราณที่หายากอันนี้ก็แนะนำนะ
เออไม่เคยเห็นนะเนี่ย
recommend แล้วอันนี้นะคะน่ากินสุดๆดอกไม้จีนน่ากินนะไม่ค่อยมีแบบว่า
มันคือต้มดอกไม้จีนน่ะ
ใช่ใช่อยากให้ดู
ไม่เคยเห็นเลยตามโรงแรมเยี่ยมเยี่ยม
ใช่ไม่ค่อยมีที่นี่ดีมากเลยเดี๋ยวให้ดูหน้าตาน่าทานมากนะคะ
อืม เดี๋ยวมาตักกัน
เดี๋ยวมาตักกันใช่ค่ะแล้วก็หากเพื่อนๆแบบว่าไม่อยากกินข้าวนะคะก็จะแนะนำเลยค่ะว่าเป็นพวก ข้าวต้มหมู น่าทานเช่นกัน
ข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มหมู
ใช่ข้าวต้มหมูค่ะส่วนลายนู้นนะคะก็จะเป็นพวกน้ำนะคะกาแฟใช่ค่ะ
เครื่องดื่มขนมปัง
แล้วก็ขนมปังก็จะมีขนมปังปิ้งแต่เพื่อนๆต้องดูบริการตัวเองเนาะงั้นเราไปอีกฝั่งหนึ่งกันมันไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้นะคะมันมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยอันนี้เป็นข้าวผัดละค่ะก็คือเป็นสไตล์แบบว่า เป็นข้าวผัดไข่ดาวนะคะ
ข้าวผัด ข้าวผัดหมูแดง
ใช่เป็นหมูแดงที่นี่จะพิเศษนะเขาจะมีการแบบว่านึกนิดนึงว่าแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่เป็นแค่ข้าวผัดหมูเฉยๆอะยังมีแบบว่า ของกลิ่นอายที่แบบว่าของท้องถิ่นก็คือที่นี่หมูแดงค่อนข้างจะอร่อยนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าในส่วนที่เป็นไข่ดาวแฮมนะคะแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็เป็นในส่วนสลัด
อืม ผลไม้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะคือช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่ว่าลองกองอะเยอะก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะก็ถ้าเพื่อนๆมาในช่วงอื่นก็อาจจะไม่ได้เจอลองกองอาจจะเจอพวกสับปะรดเนาะหรือมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวถ้าเจนนี่ขออนุญาตกินเลยเนาะได้ค่ะกินอะไรก่อนดี
อืม
เราตักก่อนดีกว่า งั้นลองข้าวต้มก่อนดีกว่า อยากกินข้าวต้มนะข้าวต้ม อันนี้ใช่ไหม ข้าวต้มหมู น่าทานมาก หมูเยอะมากนะ มาดูเด็กมาดูข้างในเด็กหมูเยอะ หมูเต็ม ก็คือเป็นเมนูแบบว่าเช้าๆก็ ทานแล้วจะสดชื่นค่ะ เขาก็จะมีแบบว่าให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะใส่เป็นกระเทียมเจียวนะคะ หรือว่าใส่เป็นต้นหอมผักชีก็มีให้เลือก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาที่นี่นะคะ ก็เมื่อกี้แอบเห็นที่ เพื่อนๆดูค่ะ ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นของต้มจืดน่าทานจริงๆนะ เดี๋ยวเอาข้าวต้มจืดไปด้วยดีกว่า อันนี้นะคะคือต้มดอกไม้จีนหมูนะ ซึ่งถ้าปกติไปทานที่โรงแรมอื่นจะไม่เคยเจอนะ เนี่ยมาเห็นที่เนี่ยแบบแปลก แล้วก็อีกเมนูหนึ่งอ่ะที่แบบว่าถ้าเพื่อนๆแบบว่าสายกินอาหารเช้าก็คือแกงเนี้ย เด็ดนะ ไม่ค่อยมี
แกงคั่วสับปะรด
ใช่เป็นแกงคั่วค่ะ
ไม่เพิ่งเคยเห็นว่ามีอยู่บนลายอาหารเช้าด้วยนะ
ใช่ๆเจ๋งมากเลย เดี๋ยวเราตักให้นี่ดีกว่า ของเขาเป็นดอก
น้องพอไปปิ้งขนมปังอีกแล้ว
ใช่ๆอุ๊ยเหรอไหนไหนน้องพอปิ้งโหปิ้งเองเลย อ่ะป๊าป๊าไปดูพอไหมอันนี้ค่ะนะ
หืม
อ่ะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปดู
เดี๋ยวป๊าป๊าไปดูน้องพอก่อน
น้องพอดีกว่า ใช่ใช่
น้องพอทำอะไรครับ วิ่งลงไปในเครื่อง
นั่นแหละแต่ไม่
อันนี้แผ่นที่2แล้วนะ ห้องครัวที่นี่นะคะ ห้องอาหารเช้าที่นี่ก็คือเปิดตั้งแต่7โมงจนถึง10โมงนะคะ ก็ เพื่อนๆก็มีเวลาได้กินถึง3ชั่วโมงแหละเยอะนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเจนนี่ขอดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็น กาแฟนะคะ เขาบอกว่าให้วางตรงนี้นะ แล้วก็ให้กดตรงนี้เลย
อืม
เมื่อเพื่อนๆกดนะคะ ก็รออีกแป๊บนึงค่ะ ข้างๆนี่ก็จะมีแบบว่านมนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็คอฟฟี่เมทนะคะ ให้เพื่อนๆเลือก นี่ หน้าตากาแฟค่ะ น่ากินมากค่ะ ก็วันนี้นะคะ เจนนี่ก็อยากจะมาบอกความประทับใจนะคะ ที่ได้มานอนอัมพวาน่านอนนะคะ ก็ที่นี่นะคะ เจนนี่ค่อนข้างที่จะบอกว่า จิตใจลึกๆก็คือ10เต็ม10เลยนะ เพราะว่า มันว้าวในทุกๆอย่างเลย ตั้งแต่แบบว่ามาจอดรถ แล้วก็พนักงานที่นี่นะคะ มีความน่ารัก รวมถึงการบริการอื่นๆของที่นี่ค่อนข้างดี แล้วก็ เมื่อวานเนี่ยเจนนี่ไปทานอาหารที่ห้องข้างบนใช่ไหมคะ นอกจากแบบว่าบริการนี้อาหารอร่อยมาก แล้ววันนี้เช้าเนี้ยก็คือมาทานอาหารที่ห้องอาหารตอนเช้าก็บอกว่าอร่อยทุกเมนู นี่คือแอบชิมอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยทุกเมนูนะ อยากจะบอกว่าอร่อยสุดๆเลยก็ถ้าเพื่อนๆนะคะมีโอกาสนะคะมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แล้วก็แวะมาแถวอัมพวา แนะนำค่ะว่ามานอนค้างที่ต้องชอบไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ วันนี้แม่เจนนี่และน้องพลอยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบมาก
ใช่ไหมครับ